สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาๆอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เป็นที่ดินติดถนนลาดยางติดคลองนะครับ มีไฟฟ้าส่องสว่างหน้าที่ด้วยนะครับผม ที่ดินอยู่ตำบลนครชุมนะครับ หมู่สอง อำเภอบ้านโป่ง เนื้อที่ หนึ่งร้อยสาม ตารางวานะครับผม ก็เท่ากับ หนึ่งงานกว่านะครับ ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม หน้าที่ดินติดถนนลาดยางนะครับ และมีคลองใหญ่ด้วยนะครับผม เป็นคลองสาธารณะนะครับผม ไฟฟ้าประปาพร้อมที่หน้าที่ดินเลยนะครับ และยังมีเพื่อนบ้านมีร้านค้าร้านของชำใกล้ๆกันนะผม ไม่เปลี่ยวไม่ร้างแน่นอนนะครับผม แปลงนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับผม ตัวที่ดินก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ ห่างจากตลาดบ้านโป่งแค่ หก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม ห่างจากวัดดงมะม่วง หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ห่างจากร้านอาหารครัวอำไพสอง กิโลเมตรครับ ห่างจากกทม แปดสิบ เมตรเท่านั้นครับผม เจ้าของขายเองนะครับผม สนใจก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านนายหน้านะครับผม ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้า ไม่ใช่เซลล์นะครับผม บรรยากาศดีวิวทุ่งนาผมแต่ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านนะครับ หน้าที่ดินก็มีไฟส่องสว่างนะครับผม บรรยากาศดีเหมาะทำบ้านพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ด้านหน้าก็มีคลองธรรมชาตินะครับผม คลองสาธารณะครับ อยู่ในแหล่งชุมชนไม่เปลี่ยวไม่ร้างนะครับผม การเดินทางก็สะดวกนะครับ เอกสารสิทธิ์ครบถ้วนนะครับผม รีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับผมที่ดินบรรยากาศดีๆนะครับ เหมาะทำพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม สไตล์ธรรมชาตินะครับ แปลงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับผม วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆนะครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของตามเบอร์โทรได้นี้เลยนะครับ หรือจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ใต้คลิปก็มีให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน